ขอกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวดีๆ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้กระผมมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอ กับการทำบุญจากบุญเปลี่ยนเป็นบารมีคำว่าบารมีนั้นคืออะไรวันนี้ เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าบารมีกันนะครับ คำว่าบุญนั้นแม้เป็นนามธรรมแต่ทุกคน ย่อมทราบดีอยู่แล้วว่ามีผลอย่างไร คำโบราณท่านว่าแข่งเรือแข่งพายย่อมแข่งได้แต่แข่งวาสนานั้นยากนัก ผู้มีบุญหลายคน มาเพื่อฉลองบุญ อาศัยในการดำรงชีวิตบางคนมาเพื่ออาศัยบุญต่อบุญให้เป็นบารมีสืบไป ผู้มีบุญหลายเขาก็มาเพื่อฉลองบุญ เพื่อดำรงชีวิต บางคนนั้นเพื่ออาศัยอยู่ต่อบุญให้บุญนั้นเพิ่มพูนเป็นบารมีสืบไป ดังนั้นลักษณะของผู้มีบุญจึงแตกต่างกันด้วยเหตุนี้ พระสงฆ์ ที่บวชตั้งแต่เล็ก บางท่านกระทั่งสังขารละสมณเพศนั้นเรียกได้ว่าท่านมีบุญแล้ว มาต่อบุญบำเพ็ญให้เป็นบารมียิ่งยวดต่อไปอีก บุคคลที่เกิดในสถานะพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ต่างก็มีบุญญาธิการในส่วนพระองค์เป็นอย่างยิ่ง ควรหรือไม่ที่เรามีบุญเพียงน้อยนิดที่จะบังอาจ คิดในความเป็นอกุศลต่อพระองค์ท่าน ไม่ว่าจะพระองค์ใดก็ตาม เราและท่านต่างก็อาศัยอยู่ในบุญจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าบุญไม่มากพอก็ยากยิ่ง ที่จะได้มาเกิด ก็ลองพิจารณาดูว่า สิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนโลกใบนี้ ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ มีแค่ 80,000 ล้านคน นอกนั้นเป็นอย่างอื่นหมด ซึ่งมีมากมายหลายล้านชีวิตเลยทีเดียวนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าการเกิดนั้นแสนยาก เหมือนเต่าตาบอดอยู่ใต้ทะเลลึก ทุกๆ100 ปี โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำ เอาหัวไปในช่วงอย่างพอดี นั่นแหละการเกิดของมนุษย์ ยากแบบนั้นแหละ ดังนั้นควรดำรงตนให้อยู่ในบุญกุศลของตน อย่าไปเบียดบัง หรือตำหนิติผู้มีบุญวาสนามากกว่า เพราะจะทำให้ชีวิตของเรานั้นสร้างกรรม อันมีควร และเป็นอกุศลติดตัวติดใจไปตลอดกาล จากคำว่าบุญ เมื่อทำความดีสั่งสมไปเรื่อยนั้นก็จะกลายเป็นบารมีเหมือนที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญบารมีกว่า500 ชาตินั่นเอง นี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าจากคำว่าบุญเปลี่ยนเป็นบารมี ถ้ามีลักษณะแบบนี้แสดงว่าคุณเริ่มมีบารมีแล้ว 1. คนที่อยากมาวุ่นวายเข้าถึงตัวเรายากขึ้น เราค่อนข้างสงบราวกับโลกเป็นวิมานของเราอันกว้างใหญ่ ใครก็เข้าถึงเราได้ยากและมีความสุขสงบในภาวะนั้นไม่ใช่การถูกเมินจากสังคม 2. คนที่จิตใจไม่ดีจะร้อนรนระสับระสายเวลาที่เราอยู่ใกล้ แล้วมักแสดงท่าแท้ออกมา ให้เราเห็นเช่นเจ้านายเก่าที่เคยบ้าอำนาจ จะดิ้นรนร้อนจนไม่เป็นที่อยู่จับผิดเราไม่ได้ โดยที่ เราไม่ได้โต้ตอบอะไรเลย 3. คนดีเริ่มเข้ามาหาในชีวิตมากขึ้น บางคนเห็นเราครั้งแรกก็รู้สึกดีให้ความช่วยเหลืออย่างไม่ลังเลไม่หวังผลตอบแทนรู้สึกว่าอยากช่วยเราจริงๆอยากเข้ามาทำอะไรให้เราบ้าง 4. คนเลวเริ่มมองตัวเราไม่เห็นทำให้พวกเขาสับสนว่าเราจะเอายังไงกันแน่ เราเป็นคนแบบไหนแล้วพอพวกเขาทึกทักเอาอุปทานอุปโลกเอาว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พวกเขาก็กลับไม่สมดุลในความเชื่อนั้น ใจก็วอกแวก แล้วก็ตามจับตาเราอยู่ร่ำไป 5. เราเริ่มเหมือนไม่ค่อยมีงานทางโลกมากขึ้น เหมือนมีงานทางธรรมไหลเข้ามาให้เราทำเอง ทั้งที่ไม่คิดว่าอยากจะทำ แต่มีเหตุให้เราต้องมาทำ อย่างที่บอกไม่ได้ 6. เกิดอัศจรรย์อธิบายไม่ได้ ให้เราเห็นและมั่นใจหลายอย่าง จนเราไม่ลังเล ไม่สงสัยกับชีวิตข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นกับเราอีกต่อไป มั่นใจในการที่จะใช้บารมีในทางที่เราปรารถนาไว้ 7. คนรอบกายเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมที่มีต่อเรา เช่น เริ่มเกรงใจเราบ้าง หลบตา ไม่กล้าหึมมากเหมือนเมื่อก่อน ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย 8. เริ่มเห็นอะไรในมุมใหม่ เช่น คนที่เคยทำร้ายเราเมื่อก่อน เรามองเขาว่าทำไม ทำกับเราอย่างนี้ แต่ตอนนี้เรากลับมองเห็นความทุกข์ เหลือขนาในแววตาของเขา จนไม่อาจทำร้ายเขาได้ 9. ได้รับโชค หรือได้ของมากผิดปกติ เหมือนมีอะไรดลใจ ให้คนที่เราเจอนั้น เอานั่นเอานี่มาให้ ราวกับจะทำบุญกับพระ แต่มาทำให้เราแทน เราก็ไม่ใช่พระ อย่างไรก็ตาม คนที่มีบุญหรือมีบารมี ก็ต้องรู้จักธรรมะ เพราะฉะนั้น การให้ธรรมะก็คือให้ทางการปฏิบัติ และทางดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง แม้จะทำทานอื่น หรือการให้คนไปช่วย เหลือกันและกัน ทำความดีอะไรก็ตาม ก็เพราะเข้าใจธรรมะ หรือเคยได้ยิน เคยได้ฟังคำสอนที่ถูกต้อง ถ้าได้รู้จักคำสอนที่ถูกต้องแล้ว นั่นคือธรรมะ ก็จะสามารถทำความดีได้ทุกอย่าง แต่ถ้าไม่รู้จักธรรมะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะถูกต้อง ก็อาจจะประพฤติผิด เป็นคนพาล เป็นคนไม่ดี ได้มากมาย พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า การให้ธรรมเป็นการให้ที่ประเสริฐที่สุด ทำบุญให้ดี ทำทีเดียวได้ครบทั้งทานศีลภาวนา การที่โยมมาทำบุญทั้งหลาย โยมอย่าเพิ่งนึกว่า บุญนั้น จะพอแล้ว แต่การทำบุญนี้ไม่มีคำว่าพอ เพราะเราทำทุกชาติที่เราเกิดมาเป็นคน เราทำมากก็ได้มาก เราทำน้อยเราก็ได้น้อย แต่ทำมากดีที่สุด เพราะเราจะได้บุญ เก็บไว้ใช้ในชาติหน้า หรือภพหน้านั่นเอง ตายไป เราก็จะไม่ต้องตกนรก เกิดเป็นคนในชาติหน้า เราก็จะเกิดมาเป็นคนที่มีผอมทุกอย่าง มีเงิน มีทอง มีทรัพย์สิน มีบารมีข้าทาสบริวาร ดังนั้นแล้ว บุญหรือบารมีก็ตาม เราควรสะสม ไว้ในภพหน้าชาติหน้า เพื่อเป็นทุนแก่ชีวิต ทำบุญสูงขึ้นไปกลายเป็นบารมี ว่าถึงการทำบุญนี้ แยกได้เป็นหลายระดับ คือชั้นดังนี้ เราอาจทำพอเป็นพื้นฐานสำหรับการปฏิบัติธรรมขั้นต่อไป เช่น การบำเพ็ญทาน เราก็จะแบ่ง เป็นบริจาคบำรุงต่างๆ พอเป็นพื้นฐาน สำหรับความมั่นคงงอกงามของการรักษาศีลสำหรับการบำเพ็ญภาวนาศีล คือบางท่านไม่ได้คิดเพียงว่าทำบุญ หรือทำความดีเป็นฐานเบื้องต้นเท่านั้น แต่อยากจะทำให้เป็นบารมี เป็นคำสำคัญอย่างหนึ่ง ผู้ใดต้องกระทำความดีให้ยอดยิ่ง ให้เป็นพิเศษ ก็ทำให้ถึงขั้นเป็นบารมี ในขั้นบารมีถามว่ามีอย่างไรคำว่าบารมีนั้น ก็คล้ายๆกับ คำที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ เราเคยได้ยินคำพูดว่าบรม หรือปรมคำว่าบรมนั้น หรือคำว่าปรมนั้น เป็นจุดเดียวกับคำว่าบารมี และคำว่าบารมีนั้น ก็มาจากคำนี้ บารมียิ่งยวดก็ยิ่งใหญ่ ก็ดูอย่างสาธุชนคนธรรมดาบางคน เป็นคนที่มีบารมีทำไมถึงเรียกว่าบารมี เขาเป็นคนที่มีคนเคารพ มีคนนับหน้าถือตาในหมู่บ้าน ในหมู่สังคมต่างๆ คนทุกคนย่อมเกรงใจเขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไร คนก็เกรงใจ คนก็กลัว นั่นแหละ เขาเรียกว่าจากบุญ เปลี่ยนเป็นบารมี ถ้าเรามันทำบุญ สะสมบุญให้มากๆ มันก็จะกลายเป็นบารมีนั่นเอง และสุดท้ายนี้หากเห็น ว่าเรื่องราวดีๆเหล่านี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ